สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีธนูค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ตัวเอลินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยขอให้ดวงเปิดให้เห็นอนาคตเพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูบ้างนะคะ ขอดูตัวตนพลังงานของคุณณช่วงเวลานี้หน่อยนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ อีกหนึ่งสำรับช่วยขยายความนะคะ ต้องบอกว่าไพ่ ตัวตนของคุณและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ไพ่แรก The Sun นะคะ ตามมาด้วย สิบ เหรียญนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีไพ่หนึ่งเหรียญค่ะนะคะ ไพ่เงินออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วมีแต่ไพ่ดีๆออกนะคะ รวมไปถึงอพอลโลนะคะ เปิดมา ห้า ใบนะคะ ดีสี่ใบ อีกใบหนึ่งเนี่ย เป็นเทพสามตา ไม่ถึงกับไม่ดีนะคะความดีก็ยังมีอยู่ในเรื่องของการทำงานจนประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าก็จะมีมุมในเรื่องของเครียดมากจนเกินไปนะ แล้วดูสามแผ่นนี้นะคะทุกท่าน มีสิบเหรียญนะคะ มีเดอะซัน แล้วก็มีหนึ่งเหรียญ แปลว่าอะไรนะคะ ไอรินมองว่าช่วงนี้นะ เป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีธนูเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าการงานอาจจะมีเครียดบ้าง อาจจะมีต้องกังวลบ้างนะคะ แต่ว่ามีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะสามารถทำสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ งานเงินโชคลาภเงินทองต่างๆนะคะ บอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนของชาวราศีธนูมากๆเลยนะคะ ไพ่ดีออกมาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ตอนนี้ใครอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ให้ทำเลยค่ะนะคะ นี่คือโอกาสของคุณนะ คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ค้นพบสิ่งดีๆในชีวิตของคุณนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไพ่ในเรื่องของความ เครียดตึงเครียดเกี่ยวกับงานนะคะ มีแค่นั้นเองในในมุมที่ต้องระมัดระวัง นอกนั้นคือดีหมดเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินนะไม่ต้องถามถึงเลยนะคะ ไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยนะ คือตอนนี้อยากทำอะไรเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะคะ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ได้รับเงินก้อนใหญ่นะ โอกาสที่ดีมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักเราจะแยกกันเป็นสามสถานะนะคะ คนโสดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คนโสดจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ จะมีคนเข้ามาหรือไม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไอรินมองว่าสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจค่ะนะคะ เพราะขึ้นไพ่ The Lover นั่นเองนะคะ แต่ไอรินมองว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าต้องหนักต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะต้องคิดวางแผนตลอดเวลาหรือจะต้องแบบ รู้นะว่าพูดแบบนี้เขาจะรักเขาจะชอบรู้นะว่าพูดแบบนี้นะคะ เขาจะเหมือนแบบเซเยสนะคะ แต่เหมือนคุณหนักอ่ะคุณเหนื่อยที่คุณจะต้องแบบ คอยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ ก็เลย ทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องรอคอยเขาอ่ะเออคุณต้อง หนักต้องเหนื่อยนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือนรู้สึกว่าบางครั้งเออ ไม่อยากเอาแล้วอ่ะไม่อยากที่จะ รอแล้วเพราะรอมานานแล้วนะคะ มีแต่คุณเป็นคนริเริ่มทำอะไรต่างๆนะคะ คิดวางแผนในเรื่องของการเดทการคุยการพบเจอต่างๆนะ เพราะฉะนั้นไอรินก็เลยมองว่าคนโสดเนี่ยอาจจะเหนื่อยใจไปเองนะคะ เพราะรู้สึกว่าต้องรอคอยต้องทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ไอรินมองแบบนั้นนะ พอเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ไอรินมองว่า ชาวราศีธนูเนี่ยก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าถอยห่างตัวเองออกมานะคะ รู้สึกว่าไม่พอใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็เลยเป็นคนเลือกที่จะก้าวถอยออกมานะคะ และต่อไปนะคะเป็นพลังงานความรักนะคะของคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูพลังงานภาพรวมความรักของคนมีคนคุยแต่ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ พลังงานภาพรวมเป็นอย่างไรคะ ต่อไปขอดูในฝั่งของคุณนะคะ คุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นอย่างไรคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูพลังงานฝั่งของคู่ชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้คะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้นะคะ คุณมองว่าเขาเป็นยังไงเอ่ย และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ พลังงานภาพรวมนะคะไอรินมีความรู้สึกว่ามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะคะกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ บางผู้บางคนอาจจะเหมือนแบบกำลังทะเลาะกันอยู่หรือเปล่านะคะเพราะเห็นไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะเก้าดาบคือเหมือนแบบมีความรู้สึกที่นอนไม่หลับเครียดกังวลใจนะคะ ในฝั่งของ คุณและเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ ไอรินมีความรู้สึกว่า คุณก็ดูพยายามแล้วนะเออแต่ว่าอาจจะยังไม่พอสำหรับเขานะคะพลังงานสี่ สี่ไม้เท้าค่ะนะคะสิ่งที่เป็นไพ่ของคุณนะสี่ไม้เท้าคือเหมือนคุณพยายามนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่จะ ทำให้มันมั่นคงนะคะที่จะเหมือน จริงจังนะคะคือ คุณพยายามนิ่งแล้วนะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมีไพ่ The Hierophant เป็นคนที่แบบว่า แม้ว่าคุณจะพยายามใช้เหตุผลกับความรักความสัมพันธ์มากแค่ไหนนะคะแต่ว่า สิ่งที่เขามองคุณเนี่ยเขายังรู้สึกว่าเหมือนคุณค่อนข้างที่จะควบคุมนะคะ ค่อนข้างที่จะ control เขาอยู่นะคะใน ลึกๆนะเนี่ยนะคะของคุณเนี่ยเป็น The Devil นะคะเป็น The Devil เพราะฉะนั้นมองว่า คุณยังรู้สึกว่าตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่เหนือกว่านะคะตัวคุณเป็นฝ่ายที่แบบ เหมือนกับ เป็นคนตั้งเงื่อนไขนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับคุณนะคะเขาก็เลย รู้สึกแบบนั้นนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยคิดเยอะนะคะเขามองว่าคุณมีแผนการอะไรอยู่ในหัวหรือเปล่านะคะเขารู้สึกว่าคุณชอบวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนการของคุณนะไอรินมองแบบนั้นนะคะ ต่อไปนะคะไปดูพลังงานในฝั่งคู่ของชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ คู่ของคุณนะตัวตนที่ได้คือหกดาบนะคะไอรินมีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาคิดเยอะเขากังวลถึงขนาดว่าจะตัดปัญหาทิ้งออกไปนะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะหรือว่าตัวเขาเองนะคะจะเอาคุณไว้เป็นช้อยในตัวเลือกของเขาอยู่นะคะเพราะว่าสองเหรียญเนี่ยขึ้นข้างๆกับเจ็ดถ้วยนะคะและไอรินมีความรู้สึกว่า คู่ชาวราศีธนูนะกำลังคิดอยู่ว่า เขา จะทิ้งปัญหาทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังนะคะหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือแบบ ลดนะคะลดให้ความสัมพันธ์คุณน้อยลงมาเพราะว่า ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณกำลังแบบบงการเขาอยู่นะคะไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ มาดูสิ่งที่คุณมองเขากันบ้างนะคะไพ่ที่ได้คือ The Death ค่ะเหมือนคุณมองคู่ของคุณนะคะ คู่กรณีที่คุณถามอยู่ว่าเขาเนี่ยอาจจะอยากตัดจบกับคุณแล้วนะคะเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรือเขาอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปนะคะเหมือนสิ่งที่เขากังวลใจอยู่ในใจลึกๆสิ่งที่เขาแสดงออกหลายๆอย่างนะคะคุณสามารถสัมผัสได้แล้วคุณก็มองว่าเขาคงอยากที่จะ จบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาคงอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วถ้าสมมติว่า คุณไม่ทำอะไรเลยนะคะคุณรู้เลยว่าเขาจะต้อง เลิกกับคุณแน่ๆนะคะ มาดูสิ่งที่ชาวราศีธนูจะทำต่อไปนะคะ และสิ่งที่คู่ของคุณจะทำต่อไปค่ะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะมีไพ่แปดดาบนะคะ The Little Bird กาบกาบนะคะแล้วก็โอคุนินุชินะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย เครียดแล้วก็กังวลมากๆเลยนะคุณไม่รู้จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณอึดอัดใจคุณแบบไม่รู้ว่าจะพูดให้ใครฟังดีไม่รู้ว่าจะถามใครได้บ้างนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ไปวิ่งวุ่นถามใครให้มากหรอกคุณจะพยายามแบบว่า ทำเรื่องนี้ให้มันสบายมากที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้คือแบบว่าไม่ไม่ไปโฟกัสให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นนะคะไอรินมีความรู้สึกว่าคุณจะอดทนกับปัญหาความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะแก้โจทย์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ มาดูสิ่งที่คู่ของชาวราศีธนูจะทำต่อไปในอนาคตนะคะ ได้ไพ่ พระ เจ็ดดาบนะคะพระศุกร์แล้วก็ Whole of Babylon นะ เจ็ดดาบนะคะแทนในเรื่องของความลับนะคะเพราะไอรินมองว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาจะทำตัวแบบ เหมือน เอ่อทำตัวเองให้มีความสุขนะคะทำตัวเองให้แบบเหมือนปล่อยไปตามอารมณ์อยากทำอะไรก็ทำนะคะและไอรินมองว่าเขาจะมีความลับกับคุณนะเขาจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นชาวราศีธนูนะคะ ไปดูสิ่งที่แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ คุณควรทำอย่างไรกับสถานการณ์ในครั้งนี้คะ ช่วยบอก สิ่งที่ควรจะทำ หน่อยค่ะ และไพ่ที่คุณได้นะคะ Within the next few months นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ สิ่งที่คุณถามเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าคำถามที่คุณกำลังถามอยู่เนาะ เกี่ยวพันกับเรื่องของเวลาผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องให้เวลากับเรื่องเหล่านี้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอารักษาศรัทธาความเชื่อมั่นนะคะ และสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งแผ่นนะคะ Compromise ค่ะ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยมีความ ประนีประนอมนะคะ โดยการสร้างสมดุลให้กับตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องของการพยายาม สร้างความสุขนะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองให้มากเพื่อเข้าใจนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับคุณนะคะ คุณอาจจะต้องมีการเปิดใจให้กับ ทุกคนนะคะ เปิดกว้างนะคะ เปิดรับความ แนะนำจากคนอื่นๆนะคะ เพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ต้องการค่ะนะคะ คุณต้องมีการขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ขอความร่วมมือคนอื่นนะคะ เคารพนะคะ มุมมองความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมทั้งหมดนะคะ ของชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใครอยากดูเรื่องส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ serapower นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ เราจะไปต่อกันที่คนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วชาวราศีธนูนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณและคู่ของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะ ภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะ และสิ่งที่คุณเป็นณช่วงเวลานี้ค่ะ คุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆจิตใต้สำนึกคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรค่ะ และคุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูพลังงานในฝั่งคู่ของชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คู่ของคุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคู่ของคุณเป็นอย่างไรคะ คุณมองว่าคู่ของคุณเขาเป็นยังไงคะ และสิ่งที่เขาจะทำต่อไปค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่นะ ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางมากๆเนาะ เพราะว่าพลังงานภาพรวมความรักเนี่ย มี The Tower ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่แรงๆขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็น The Devil นะคะ แล้วก็ Hangman นะคะ นี่คือพลังงานภาพรวมความรักค่ะ มีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงมากๆนะคะ ที่จะทะเลาะกันจนถึงขั้นแตกหักกัน หรือถ้าไม่แตกหักกันก็จะเป็นแบบเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ นี่คือเป็นพลังงานที่ คนหนึ่งอาจจะโกรธอาจจะโมโห อีกคนหนึ่งก็ไม่ยอม อีกคนหนึ่งก็รู้สึกว่าทำไมจะต้องมาโกรธโมโหนะคะ พลังงานในฝั่งของคุณนะคะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ แปดเหรียญแล้วก็สิบดาบนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าณช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นคนคุมเกมนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยอมเขามามากเกินพอแล้ว ช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณจะได้เอาคืนบ้าง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คุมเกมนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบ ไม่โอเคนะคะ ครั้งนี้คุณไม่ยอมแล้วนะ และต่อไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ย ห้าไม้เท้าด้วยนะ ก็คือ คุณแบบเหมือนรู้สึกว่าคุณไม่ยอมแล้วอะนะคะ ที่ผ่านมาคือ อาจจะยอมเยอะต่อไปไม่ยอมไม่โอเค เรื่องเล็กน้อยๆก็อาจจะเป็นประเด็นให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้นะคะ และพลังงานต่อไปที่ได้ก็คือ สิบ ดาบนะคะ สิบ ดาบแทน คุณอาจจะเคยเจ็บช้ำเสียใจนะคะ จากอดีตความรักที่ผ่านมานะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจถูกหักหลังมาแล้วนะคะ ก็เลยเป็นบทเรียนไม่ให้คุณยอมใครง่ายๆนั่นเองนะคะ และพลังงานในในฝั่งของเขาค่ะ ไพ่ที่ได้คือ Temperance นะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าณช่วงเวลานี้เขาพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ พยายามทำตัวเองให้เข้ากับคุณได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่เขาจะสามารถทำได้เนาะ แม้ความคิดของเขาบางครั้งเขารู้สึกว่าถ้าปัญหามันหนักมันเหนื่อยมากๆนะคะ เขาจะเดินออกจากปัญหาในครั้งนี้นะคะ เขาจะยอมอ่าออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณนะคะ ไพ่สามเหรียญ เพราะฉะนั้นไอรินมีความรู้สึกว่าเขาจะเหมือนแบบ อ่า ไม่รีบเร่งนะคะ คือความคิดของเขาออกไป ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย ไม่รับฟังเขาเลย คุณไม่ยุติธรรม หรือว่าคุณควบคุมเขามากจนเกินไป ถ้าเขารู้สึกเมื่อไหร่นะคะว่าเขาถูกกระทำมากๆนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าเขาก็จะออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ และไพ่ของคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็จะคล้ายกับคนที่มีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูสิ่งที่ชาวราศีธนูมองคู่ของคุณกันบ้างนะคะ ได้ไพ่ The Hangman ค่ะ เพราะฉะนั้นไอรินมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบมองว่าเขาทำตัวของเขาเองนะคะ เรื่องราวต่างๆ ความวุ่นวายต่างๆ เขาทำเหมือนกับว่าให้มันเกิดขึ้นเองอะ เออ เขาทำรู้สึกเหมือนแบบโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ซึ่งจริงๆคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายทอดทิ้งเขา คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายทำตัวของเขาเองนะคะ เขาทำให้ตัวของเขาเดือดร้อน โดดเดี่ยว หรือว่าแบบไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เขาทำเองทั้งนั้นนะคะ เพราะตัวตนของคุณนะคะเป็น The Sun แล้วก็ก่อนหน้านี้ไพ่ อ่า ที่เป็นตัวตนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มี The Sun มี สิบ เหรียญ มีหนึ่งเหรียญนะ เพราะฉะนั้นไอรินมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยอาจจะไปโฟกัสงานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานแล้วได้เงินดีมากกว่านะคะ มาแบบมาโฟกัสเรื่องความรักแล้วมาทำให้คุณเครียด มาทำให้คุณเสียใจนะ คุณพยายามแบบว่าทำ อ่า ให้ตัวเองมีพลังงานดีๆนะคะ มาดูกันต่อค่ะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปคืออะไรคะ ช่วยขยายความให้หน่อยค่ะ และสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปเอ่ย เอ่อ ไปดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของคุณก่อนเนาะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ คือ The Emperor ค่ะ The Emperor คือพลังงานของคนที่มีความเหมือนกับไม่ยอมนะคะ มีความแบบว่าอีโก้สูงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีไพ่ดีๆอยู่นะ ในเรื่องของพระรามกับนางสีดานะคะ กับอิมมารีนะคะ หนูน้อยที่ชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นไอรินมีความรู้สึกว่าความมีอีโก้ของคุณเนี่ยนะคะ The Emperor เนี่ยก็ยังเป็น Emperor แบบไม่ได้อยากให้เขาไปนะคะ คุณกลับไปศึกษานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยซ้ำว่าทำอย่างไรความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะดีขึ้นนะคะ คุณเป็น The Emperor นะคะ ฝั่งเขาเป็น อ่า King of Swords ค่ะนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ คุณมีอีโก้มากกว่าเขาเยอะนะ แต่เขาก็ไม่ได้น้อยหน้าคุณเลยนะคะ ต่างคนต่างถืออีโก้กันหนักมากนะคะ นี่แหละค่ะจะทำให้ปัญหาความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขานะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะคะพระราชาถือดาบนะคะแล้วก็สิ่งที่ไอเรนเห็นก็คือเขาเนี่ย จะเหมือนแบบพยายามนิ่งเงียบนะคะไม่ได้นิ่งไปซะจนแบบยั่วโมโหคุณนะแต่ว่าเขาจะพูดหรือว่าจะทำอะไรบางอย่างอะค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการประชดประชันนะคะหรือว่าใช้คำพูด แรงนะวัตถุประสงค์อาจจะแบบแค่อยากให้คุณหึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพูดออกไปทำออกไปแล้วคุณรู้สึกแย่นะคะ มาดูแผ่นไพ่นะคะอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณเนาะไพ่เทวดานางฟ้านะคะที่คุณได้แผ่นแรกคือ opportunity ค่ะ และนี่คือโอกาสนะคะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ความสามารถของคุณความก้าวหน้าของคุณนะคะทำให้ ตัวของคุณเองเนี่ย มีความสามารถที่ดีมากกว่าเดิมนะคะคุณอาจจะมีแรงบันดาลใจจากการทำงานนะคะ ในการทำเงินต่างๆนะคะและนี่คือโอกาสที่คุณจะได้เข้าใจตัวคุณเองมากขึ้นนะคะว่าคุณเนี่ยต้องการความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จริงหรือเปล่านะคะเป็นโอกาสที่คุณจะได้รอคอยทำตามความคิดของคุณค่ะนะคะ เป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะคะในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะนำความรักความต้องการนะคะ ในแบบที่คุณต้องการมาเปิดประตูให้กับคุณค่ะ และอีกหนึ่งแผ่นนะคะก็คือ Forgiveness นะคะไพ่อยากให้คุณเนี่ย ให้อภัยนะคะให้อภัยปลดปล่อยอดีตที่ผ่านมาของคุณค่ะคุณจะไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นะคะหรือว่า สิ่งต่างๆที่มันดีกว่าเดิมนะคะเนี่ยไพ่สิบดาบตรงจิตใต้สำนึกของคุณที่คุณรู้สึกถูกหักหลังนะคะถ้าคุณปลดปล่อยอดีตไว้จากใจคุณไม่ได้ค่ะคุณจะรู้สึกหนักอึ้งนะคะคุณจะรู้สึกถึงความระแวงอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่อยากให้คุณปลดปล่อยความเศร้าความเจ็บปวดนะคะที่คนอื่นมอบให้กับคุณนะคะไพ่อยากให้คุณเนี่ยเป็นอิสระนะคะปล่อยวางให้อภัยตัวเองนะคะอย่ายึดติดกับความผิดพลาดในอดีตนะคะและหลังจากนี้คุณดูการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณดีขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังตอนนี้นะคะนั่นคือในเรื่องของการที่ไม่ทำอะไรให้มันหนักไปกว่าเดิมนะคะค่อยๆปล่อยวางนะคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะตึงเครียดนะมีไพ่ The Tower ขึ้นมาอันนี้เป็นห่วงนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะมีความสุขสมหวังกับความรักนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ serapower ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ